ในอาเซียน เราอาจคุ้นเคยกับการแข่งขันด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ที่หลายประเทศต่างงัดกลยุทธ์มาดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก แต่หากมองอีกด้านหนึ่ง จะพบว่ายังมีการแข่งขันที่เข้มข้นไม่แพ้กัน นั่นคือพลังทางทหาร ซึ่งหัวใจสำคัญของกำลังภาคพื้นดิน ก็คือ Main Battle Tank หรือรถถังหลักที่เรารู้จักกันดี มันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจการรบ ที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งสมรภูมิ เพราะมันสามารถพลิกเกมการรบได้เพียงเสี้ยววินาที โดยในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปจัดอันดับรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน ซึ่งเราจะไปดูกันว่าจะมีประเทศใดบ้าง ที่ครอบครองสุดยอดยานเกราะที่คู่ควรกับตำแหน่ง10ราชันแห่งสนามรบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเช่นเคย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก คุณผู้ชมรู้สึกเบื่อไหมกับโฆษณากวนใจระหว่างดู YouTube ลองนี่เลย YouTube Premium จาก Doggy PM โปรเด็ดสุดคุ้ม โดยมีราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋าแบบไม่ต้องคิดเยอะ เพียงแค่หลักสิบเท่านั้น แถมมีแอดมินให้บริการตลอด ทำให้สามารถใช้งานได้ง่าย หมดห่วงกับปัญหารบกวนใจ หากคุณผู้ชมสนใจ ติดต่อได้ที่ @doggypm ถ้ายิ่งบอกว่ามาจากช่อง Mr.Naoindy จะได้รับการบริการที่สุดพิเศษยิ่งกว่าเดิมด้วยนะจะบอกให้ อันดับที่ 10 Type 69 ของกองทัพเมียนมา รถถัง Type 69 ถือเป็นหนึ่งในรถถังที่จีนพัฒนาขึ้น หลังจากสิ้นสุดยุคแห่งความร่วมมือกับสหภาพโซเวียต โดยมันคือก้าวแรกของกองทัพจีน ในการปรับปรุงเทคโนโลยีรถถังจากต้นแบบเดิม ให้เข้ากับแนวคิดยุคใหม่ของตนเอง ตัวรถจะยังคงอิงพื้นฐานจาก Type 59 แต่เพิ่มการปรับปรุงหลายด้าน เช่นระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และการติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อการพรางตัว ส่วนอาวุธหลักของ Type 69 คือปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตรที่ถูกพัฒนาให้ใช้งานกับกระสุนที่จีนผลิตขึ้นเอง ซึ่งนับเป็นการก้าวกระโดดที่ทำให้รถถังรุ่นนี้มีศักยภาพการรบที่เหนือชั้นกว่า Type 59 รุ่นเก่าอย่างชัดเจน ด้านพลังขับเคลื่อน Type 69 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 580 แรงม้า สามารถทำความเร็วบนถนนได้ราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยความเร็วระดับนี้อาจไม่ได้โดดเด่นเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตกในยุคเดียวกัน แต่ก็เพียงพอที่จะตอบโจทย์ภารกิจของกองทัพจีนในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 และต้นทศวรรษที่ 1980 รถถัง Type 69 ถูกผลิตออกมาในจำนวนมากพอสมควร และยังถูกส่งออกไปหลายประเทศ เช่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกองทัพเมียนมาที่มีการนำ Type 69 เข้าประจำการผสมอยู่กับกองพันรถถังรุ่นเก่า โดยรายงานจากนักวิเคราะห์ได้ประเมินว่า กองทัพเมียนมาได้ครอบครองรถถังจากจีน เช่น Type 59 และ Type 69 ซึ่งรวมกันแล้วอาจมีจำนวนมากถึง 300 คันเลยทีเดียว สำหรับกองทัพเมียนมา รถถังเหล่านี้มันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การใช้งานในสนามรบ แต่ยังสะท้อนถึงสายสัมพันธ์ทางทหารที่ยาวนานกับจีน และกลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่า ความร่วมมือด้านอาวุธของทั้งสองชาติ มีความแน่นแฟ้นเป็นอย่างมาก จนแทบไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนแปลงได้ อันดับที่ 9 M60A3 ของประเทศไทย หากพูดถึงรถถังหลักที่สร้างรากฐานให้กับกองทัพบกไทยยุคใหม่ คงไม่มีรุ่นไหนที่สำคัญไปกว่า M60A3 ซึ่งเป็นรถถังสายพันธุ์อเมริกันที่เข้าประจำการในช่วงทศวรรษ 1980 และกลายเป็นกำลังหลักของไทยมานานกว่า 40 ปี โดยกองทัพไทยได้รับ M60A3 ราว 170 คันจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งในเวลานั้นถือว่าเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล กล้องเล็งกลางคืน Thermal Imaging และเกราะที่แข็งแกร่งกว่ารถถังรุ่นก่อน ส่วนอาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M68 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำ และสามารถใช้กระสุนมาตรฐานนาโตได้หลากหลายชนิด แม้จะต้องใช้พลประจำรถถึง 4 นาย แต่ข้อดีก็คือมีความน่าเชื่อถือสูง และไม่ต้องเสี่ยงกับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่มักขัดข้องและเป็นจุดอ่อนของรถถังจากโซเวียตในขณะนั้น M60A3 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 750 แรงม้า ที่ทำความเร็วสูงสุดได้ราว 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแม้จะไม่เร็วมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับประเทศไทยที่มีทั้งพื้นที่ราบและภูเขาสูง อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปกว่า 40 ปี ข้อจำกัดก็เริ่มชัดเจนขึ้น ซึ่งเกราะป้องกันของ M60A3 ไม่อาจรับมือกระสุนเจาะเกราะรุ่นใหม่ได้ดีเหมือนในอดีต อีกทั้งพละกำลังของเครื่องยนต์ก็ด้อยกว่ารถถังยุคใหม่ที่มีกำลังเกินพันแรงม้า เช่น VT4 ของจีน หรือ Leopard 2 ของเยอรมันเป็นต้น ถึงกระนั้น การที่ M60A3 ยังคงประจำการในกองทัพไทย ก็สะท้อนถึงความทนทาน และความน่าเชื่อถือของรถถังรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งมันอาจไม่ได้เป็นดาวเด่นเหมือนในอดีต แต่ก็ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกไทย และเป็นเครื่องเตือนใจว่า รถถังที่ดีไม่ได้วัดกันแค่ความใหม่ แต่ยังรวมถึงความทนมือทนงาน และความพร้อมรบที่ถูกพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง อันดับที่ 8 T72B1MS White Eagle ของประเทศลาว ในบรรดารถถังตระกูล T72 ที่สร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น หนึ่งในรุ่นที่ถูกพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์การรบยุคปัจจุบัน ก็คือ T72B1MS White Eagle ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากรถถัง T72B1 โดยประเทศรัสเซียได้พัฒนาออกมาเพื่อตลาดในการส่งออกเป็นหลัก T72B1MS White Eagle ได้รับการปรับปรุงหลายด้าน โดยเริ่มจากการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบอีรารุ่นใหม่ที่มีความทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อสู้รถถัง พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบ และยังมีกล้องตรวจจับความร้อน thermal sight พร้อมกล้องวงจรปิดรอบทิศทางทำให้พลรถมีการรับรู้สถานการณ์ได้ดีกว่ารถถังรุ่นเก่าเป็นอย่างมาก ด้านสมรรถนะการรบ T72B1MS สามารถใช้งานกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้ โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่มีกำลังมากขึ้นทำให้มีความคล่องตัวกว่ารถถัง T72 รุ่นเดิม จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัล ที่ช่วยให้รถถังรุ่นนี้ สามารถก้าวสู่มาตรฐานที่ใกล้เคียงกับรถถัง T90 ที่ใหม่กว่า โดยกองทัพลาวได้จัดหา T-72B1MS White Eagle ประมาณ 30 คันเข้าประจำการในกองทัพ ซึ่งเข้ามาแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง T-55 ที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถถังรุ่นท็อปของโลก แต่ก็ถือว่าทันสมัยที่สุดในกองทัพลาวณปัจจุบัน ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อเป็นกำลังหลักของกองทัพสำหรับการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอาเซียน แต่ถ้าหากต้องลงสนามเข้าปะทะกับรถถังยุคใหม่ระดับแนวหน้า อย่าง T-90SK ของเวียดนาม หรือแม้แต่ VT4 ของไทยแล้วก็ รถถัง T-72B1MS White Eagle คันนี้ คงยากที่จะต่อกรได้อย่างสูสี และไม่อาจเทียบชั้นกับเทคโนโลยี รวมถึงขีดความสามารถของรถถังรุ่นล่าสุดได้ อันดับที่ 7 VT1A ของประเทศเมียนมา VT1A หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ MBT 2000 มันคือรถถังหลักเพื่อการส่งออกที่จีนพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ 1990 โดยจุดขายสำคัญคือความคุ้มค่า เพราะมีราคาที่ไม่สูงจนเกินไป แต่ให้สมรรถนะที่เพียงพอสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด โดยอาวุธหลักของมันคือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ และที่น่าสนใจคือยังสามารถยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องปืนหลักได้ และมีพิสัยโจมตีไกลสุด 5 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าทันสมัยมากในยุคนั้น ด้านการป้องกัน VT1A ใช้เกราะเสริมแบบอีรารุ่นเก่า ซึ่งช่วยต้านกระสุนเจาะเกราะได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังล้าหลังกว่ารถถังรุ่นใหม่ที่ใช้เกราะคุณภาพสูง ซึ่งระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลพื้นฐาน ใช้งานง่าย แต่มีความแม่นยำไม่เทียบเท่ากับรถถังสมัยใหม่ สำหรับกองทัพเมียนมาแล้ว รถถัง VT1A คือหัวใจหลักของกองทัพบก และเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุด โดยมีเข้าประจำการในกองทัพราว 150 คัน แต่ในทางกลับกัน เกราะและระบบอิเล็กทรอนิกส์ของมันก็ดูจะไม่เพียงพอ เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ อย่าง MBT 3000 ของจีนเอง หรือ T90MS จากรัสเซีย ที่น่าสนใจคือ ในช่วงที่ไทยกำลังมองหารถถังหลักรุ่นใหม่ เคยมีการคาดเดาว่าเราอาจเลือก VT1A เช่นเดียวกับเมียนมา แต่ท้ายที่สุด ไทยกลับเลือกก้าวข้ามไปยัง T-84 Oplot M ของยูเครน และภายหลังก็ลงเอยกับ VT4 ของจีนที่เป็นรุ่นใหม่กว่า ส่งผลให้ VT1A ไม่เคยปรากฏในกองทัพไทย แต่ทว่ากลับกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเมียนมาในปัจจุบัน อันดับที่ 6 PT-91M Pendekar ของประเทศมาเลเซีย PT-91M Pendekar คือรถถังหลักที่กองทัพบกมาเลเซียเลือกใช้ โดยมีพื้นฐานมาจาก T-72M1 ของโปแลนด์ แต่ถูกยกระดับสมรรถนะใหม่แทบทุกด้าน จนกลายเป็นรุ่นที่แตกต่างจากต้นแบบอย่างชัดเจน จุดเด่นที่สุด คือระบบควบคุมการยิงแบบ SKO Drava T ที่ช่วยให้การเล็งยิงมีความแม่นยำสูง พร้อมกล้องตรวจจับภาพความร้อนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจกลางคืน ด้านการป้องกันได้รับการเสริมเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA WA2 ซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่ารถถัง T-72 รุ่นดั้งเดิมเป็นอย่างมาก แต่อาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งใช้กระสุนมาตรฐานของโซเวียต และมาพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้ยิงต่อเนื่องได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร เพื่อใช้สำหรับต่อสู้เป้าหมาย หรือใช้สกัดกั้นอากาศยานที่บินต่ำได้ด้วย กองทัพบกของมาเลเซียมีเพนเดก้าประจำการทั้งหมดราว 48 คัน และแม้จะไม่มากนักเมื่อเทียบกับรถถังของประเทศเพื่อนบ้าน แต่มันก็ถือเป็นกำลังรบหลักที่ช่วยสร้างสมดุลให้กองทัพได้เป็นอย่างดี โดยจุดแข็งของเพนเดก้าจะอยู่ที่ระบบควบคุมการยิง และเกราะที่เหนือกว่า T-72 รุ่นเก่า แต่หากนำไปเทียบกับรถถังรุ่นใหม่จากตะวันตกหรือจีน สมรรถนะก็อาจจะล้าหลังไปบ้าง อีกทั้งจำนวนที่น้อย ก็กลายเป็นข้อจำกัดสำคัญในการใช้งานจริงบนสนามรบ อันดับที่ 5 T-84 Oplot M ของประเทศไทย T-84 Oplot M คือรถถังหลักที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศยูเครน โดยมันพัฒนามาจากตระกูลรถถัง T-80 และ T-64 แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่แทบทั้งหมด เพื่อให้มีสมรรถนะทัดเทียมกับรถถังรุ่นใหม่ของโลก อาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร มาพร้อมกับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูง HE และสามารถยิงจรวดนำวิถีได้อีกด้วย เกราะที่ใช้คือ ERA Duplex ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันกระสุนเจาะเกราะรุ่นล่าสุด เสริมด้วยระบบชโตราที่สามารถก่อกวนสัญญาณนำวิถีของจรวดต่อต้านรถถัง ทำให้ T-84 Oplot M มีทั้งพลังการยิง และความสามารถในการอยู่รอดบนสนามรบได้ดีมาก ด้านการขับเคลื่อน มันใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1,200 แรงม้า ที่สามารถวิ่งบนถนนได้มากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีน้ำหนักราว 51 ตัน ซึ่งถือว่ามีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัว รวมถึงการป้องกัน และแม้จะเป็นรถถังที่ทันสมัย แต่กลับมีจำนวนที่ประจำการจริงน้อยมาก โดยยูเครนเองมีอยู่เพียงไม่กี่คันในกองทัพ ส่วนไทยเคยสั่งซื้อจำนวน 200 คันในปี 2011 ทว่าปัญหาการผลิตล่าช้าและสงครามในยูเครนทำให้ไทยได้รับจริงเพียง 49 คัน ระหว่างปี 2014 ถึง 2018 หลังจากนั้นโครงการก็หยุดลง และกองทัพไทยต้องหันไปพึ่งรถถัง VT4 จากจีนเพื่อเสริมกำลังในส่วนที่ขาด จุดเด่นของ T-84 Oplot M คือเกราะที่แข็งแกร่ง ระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัย รวมถึงกำลังเครื่องยนต์ที่จัดว่าดีมาก แต่ข้อเสียที่สำคัญคือการผลิตล่าช้า อะไหล่หายาก และการบำรุงรักษาที่ยุ่งยาก ทำให้แม้จะดูแข็งแกร่งบนหน้ากระดาษ แต่กลับไม่สมบูรณ์แบบนักเมื่อถูกนำมาใช้งานจริง อันดับที่ 4 T90S/SK ของประเทศเวียดนาม เวียดนามได้จัดหารถถังหลัก T90S และรุ่นบังคับการ T90SK จากรัสเซีย โดยการส่งมอบได้เริ่มในปี 2016 และเสร็จสิ้นในปี 2019 ซึ่งมีจำนวนรวมทั้งหมด 64 คัน T90 เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรถถังตระกูล T72 แต่ถูกยกเครื่องครั้งใหญ่จนกลายเป็นรถถังยุคใหม่ที่สมบูรณ์กว่ารุ่นเก่า โดยมีจุดเด่นอยู่ที่เกราะปฏิกิริยา ERA Contact 5 ซึ่งช่วยป้องกันกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถัง พร้อมด้วยระบบป้องกันแบบชโตรา1ที่ช่วยก่อกวนสัญญาณนำวิถีของจรวดทำให้รถถังมีโอกาสรอดในสนามรบสูงกว่าเดิม อาวุธหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตรที่ติดตั้งระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งยังรองรับกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ และกระสุนจรวดที่ยิงจากลำกล้องปืนหลัก พร้อมด้วยระบบควบคุมการยิงและกล้องเล็งที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้ยิงได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน การจัดหาT-90 ของเวียดนาม มีเป้าหมายที่ชัดเจน คือเพื่อแทนที่รถถังรุ่นเก่า อย่าง T-55 และ T-62 ซึ่งไม่อาจรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้ โดยจุดแข็งของ T-90 คือความทนทานที่ถูกพิสูจน์มาแล้ว การป้องกันที่ไว้ใจได้ และปืนใหญ่ที่ยังทรงพลัง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยจำนวนเพียง 64 คัน จึงยังไม่มากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อกำลังรบของทั้งกองทัพ อีกทั้งเรื่องการบำรุงรักษาและการหาอะไหล่ก็ยิ่งยุ่งยากขึ้นจากมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียทำให้การดูแลและการอัปเกรด กลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่เวียดนามต้องรับมือในระยะยาวต่อไป อันดับที่ 3 VT4 ของประเทศไทย หลังจากโครงการจัดหารถถังหลัก T-84 OplotM จากยูเครนล้มเหลว เพราะการส่งมอบที่ล่าช้าเกินจะรับได้ กองทัพบกไทยจึงเบนเข็มมุ่งไปที่จีน และเลือกจัดหา VT4 เข้าประจำการทดแทนในส่วนที่ขาด ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้กองทัพไทยได้สัมผัสเทคโนโลยีรถถังรุ่นใหม่ของจีนอย่างเต็มรูปแบบ โดย VT4 ถูกพัฒนาต่อยอดจาก MBT 3000 ที่ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ซึ่งจะมาพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ สามารถรองรับกระสุนได้อย่างหลากหลาย ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง HE เป็นต้น ที่สำคัญยังสามารถยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้ ทำให้มีศักยภาพทั้งในระยะใกล้ และการโจมตีเป้าหมายระยะไกล ด้านเทคโนโลยี รถถังรุ่นนี้มากับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำงานร่วมกับกล้องที่สามารถมองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงกล้องถ่ายภาพความร้อน ซึ่งช่วยให้พลยิงและผู้บังคับการ สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ แม้ในสภาพสนามรบที่โหดร้าย เกราะของตัวรถจะเป็นเกราะป้องกันแบบอีรารุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบป้องกัน MDC ที่สามารถป้องกันสารพิษจากนิวเคลียร์ เคมีและชีวภาพ รวมถึงระบบสื่อสารภายใน ก็ทันสมัยกว่ารถถังรุ่นเก่า ซึ่งช่วยให้การติดต่อสื่อสารในยุคใหม่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันกองทัพบกไทยได้บรรจุรถถัง VT4 เข้าประจำการแล้วทั้งหมด 62 คัน ซึ่งกระจายกำลังไปที่กองพันทหารม้าที่ 6 รักษาพระองค์ และกองพันทหารม้าที่ 8 โดยการเข้ามาของ VT4 เหล่านี้ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางด้านยานเกราะของไทยอย่างชัดเจน ซึ่งมันไม่เพียงช่วยเสริมพลังการรบเชิงรุกและการป้องกัน แต่ยังทำให้กองทัพไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีกองกำลังยานเกราะทันสมัยที่สุดในภูมิภาค อันดับที่ 2 Leopard 2 RI ของประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียคือชาติแรกในอาเซียน ที่ก้าวเข้าสู่การใช้รถถังหลักตะวันตกยุคใหม่ โดยในปี 2012 ได้จัดซื้อรถถัง Leopard 2 หรืออีกชื่อคือ Leopard 2 จากเยอรมนีจำนวน 103 คัน ก่อนจะนำมาปรับแต่งให้เข้ากับภูมิประเทศป่าฝน และอากาศร้อนชื้น จนกลายเป็นรุ่น Leopard 2 Republic of Indonesia ซึ่งรถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนามาให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศเขตร้อนโดยเฉพาะ โดยเริ่มตั้งแต่ระบบระบายความร้อนที่ทำงานได้เสถียร ระบบกรองอากาศที่ทนฝุ่นและความชื้น รวมไปถึงการปรับแต่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ทนต่อสภาพแวดล้อม ตัวรถเสริมเกราะแบบ AMAP หรือ Advanced Modular Armor Protection ซึ่งช่วยเพิ่มการป้องกันทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ที่สามารถต้านทานได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังทำลายล้างสูง และอาวุธต่อสู้รถถังยุคใหม่ รถถังรุ่นนี้ใช้ระบบควบคุมการยิงแบบ EMES 15 ซึ่งสามารถทำการเล็งได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ ที่จะมาพร้อมกับระบบตรวจจับรอบทิศทาง ทำให้รถถังสามารถเข้าปะทะได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยอาวุธหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบของไรเมทัลขนาด 120 มิลลิเมตร ที่รองรับกระสุนได้อย่างหลากหลาย ตั้งแต่กระสุนเจาะเกราะไปจนถึงกระสุนระเบิดแรงสูงแบบ HE ปัจจุบันกองทัพอินโดนีเซีย ประจำการ Leopard 2 RI อยู่ในกองพลทหารราบยานเกราะ และมันได้กลายเป็นกำลังรบหนักที่ทรงพลังที่สุดอีกประเทศหนึ่งของอาเซียน อย่างไรก็ตาม ข้อจำกัดก็ยังคงมีอยู่ไม่น้อย เพราะเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง Leopard 2 A7 Plus รถถังคันนี้ก็ยังไม่อาจก้าวขึ้นไปยืนในระดับเดียวกันได้ ทั้งในด้านเทคโนโลยีการป้องกัน ความก้าวหน้าของระบบควบคุมการยิง รวมถึงความทนทานในสนามรบ นอกจากนี้ปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือเรื่องการบำรุงรักษา ซึ่งยังคงเป็นความท้าทาย เนื่องจากอินโดนีเซียต้องพึ่งพาอะไหล่และการสนับสนุนจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดทำให้ค่าใช้จ่ายและความคล่องตัวในการซ่อมบำรุง ยังเป็นสิ่งที่กดดันอยู่ตลอดเวลา และก็มาถึงอันดับที่ 1 Leopard 2 SG ของประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ขึ้นชื่อว่ามีกองทัพที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน และหัวใจสำคัญของกำลังรบภาคพื้นดิน ก็คือ Leopard 2 หรือ Leopard 2 SG รถถังหลักที่ถือว่ามีสมรรถนะสูงที่สุดในภูมิภาคนี้ เดิมที่สิงคโปร์ได้จัดซื้อ Leopard 2 A4 มือ 2 จากเยอรมนี ก่อนจะนำไปปรับปรุงครั้งใหญ่และเปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น Leopard 2 SG โดยการอัปเกรดครั้งนี้ได้ยกระดับด้านสมรรถนะขึ้นอย่างมาก ทำให้รถถังรุ่นนี้ได้กลายเป็นกำลังรบที่ครบเครื่องที่สุดคันหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวรถจะติดตั้งเกราะเสริมแบบ AMAP จากบริษัทไรเมทัลซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับภารกิจได้ตามต้องการ เสริมด้วยระบบควบคุมการยิงดิจิทัล กล้องตรวจจับกลางคืน และเซ็นเซอร์ตรวจการที่ทันสมัย จึงทำให้มันสามารถทำการรบได้ทุกสภาพอากาศ รวมถึงยังสามารถเชื่อมโยงระบบการสื่อสารมาตรฐานนาโตเพื่อการประสานงานกับกองกำลังพันธมิตรได้อย่างราบรื่น อาวุธหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบของไรเมทัลแบบ L44 ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่รองรับกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่เกือบทุกชนิด จึงมีอำนาจทำลายล้างเพียงพอที่จะรับมือกับรถถังรุ่นใหม่ได้อย่างมั่นใจ ปัจจุบัน กองทัพบกสิงคโปร์ มี Leopard 2 SG ประจำการอยู่ราว 170 คัน ซึ่งครอบคลุมกำลังรบของกองพลยานเกราะทั้งหมด แต่ข้อเสียคือค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ทั้งในการจัดหาและการดูแลรักษา อีกทั้งยังต้องพึ่งพาอะไหล่และเทคโนโลยีจากเยอรมนีเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม หากมองในแง่สมรรถนะแล้ว Leopard 2 SG ก็ยังคงเป็นรถถังที่เหนือกว่าคู่แข่งในอาเซียนอยู่1ก้าวโดยมันคือสัญลักษณ์ของการลงทุนด้านกองทัพที่จริงจังของสิงคโปร์ และเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้กองทัพเล็กๆ แห่งนี้ ได้รับการยอมรับว่าทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนประจำปี 2025 รับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา